สวัสดีปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่ ถลิงฤทัยไว้
สวัสดีครับ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผมนายณรงค์เดช ปองวัฒนกุล ปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองละหาร ขอส่งความปรารถนาดี และคำอวยพร เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แด่พี่น้องประชาชนชาวตำบลละหารที่เคารพทุกท่าน ตลอดปีที่ผ่านมา เทศบาลเมืองละหารได้ปฏิบัติภารกิจในการพัฒนาท้องถิ่นและดูแลความเป็นอยู่ของประชาชน ภายใต้ความร่วมมือและการสนับสนุนอย่างดียิ่งจากพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ เทศบาลเมืองละหารจะยังคงมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและโปร่งใส โดยยึดประโยชน์สุขของประชาชนเป็นสำคัญ เพื่อพัฒนาท้องถิ่นให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืน ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ ผมขออำนวยพรให้พี่น้องประชาชนชาวตำบลละหารทุกท่าน ก้าวเข้าสู่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วยความสุขสงบสามัคคี ความปลอดภัย ความปรารถนาดีต่อกัน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความมั่นคงในชีวิต และประสบความสำเร็จในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ สวัสดีปีใหม่ครับ
สุขสีปีใหม่ไม้ สุขใจและกายรวมกัน สำราญสำราญบันเทิง